คนมีความมั่นใจในตัวเองสูงเมื่อกี้ก็พูดตอนเปิดรายการเนี่ย
ค่ะ
อะไรทำให้เป็นคนอย่างนั้นครับการเลี้ยงดูหรือเปล่า
ทาทาเชื่อว่าคนเลี้ยงดูมีส่วนมากคนที่ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีส่วนมากเราถูกสั่งสอนมาให้เป็นคนมั่นใจให้เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำ
การเป็นคนมั่นใจมีคนหมั่นไส้ไหมครับ
มีค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
รู้สึกยังไงครับ
แน่นอนทารู้สึกเสียใจ หลายๆครั้งที่ทาโดนทักว่าทาไม่เหมือนเดิมทาก็จะถามพี่ๆที่เขาเป็นทีมงานที่เขาสนิทกับทาจริงๆทาก็จะถามเขาทาเปลี่ยนไปจริงๆเหรอพี่ทาเปลี่ยนจริงๆเหรอทาเจอผู้ใหญ่ทาก็ยังไหว้ทาก็ยังมือไม้เหมือนเดิมแม่สอนมาให้เป็นคนอย่างนี้ให้แบบว่าเจอใครไหว้ไว้ก่อนลูกไม่รู้ใครไหว้ไว้ก่อนเลยไหว้ไว้ก่อนมีสัมมาคารวะไว้ก่อน
คุณพ่อเป็นผู้จัดการแต่ทาทาเป็นคนเลือกใช่ไหมว่าจะต่อไม่ต่ออย่างที่ทาทาบอก
ใช่ค่ะทาก็บอกคุณพ่อบอกจะไม่ทำก็ไม่ทำไม่ต่อก็ไม่ต่อหนูขอคิดด้วย
สมมุติว่าถ้าเผื่อทางแกรมมี่ยอมทำยอดเงินที่คุณพ่อเสนอ จะยังอยู่ไหมครับ
คือทาไม่เกี่ยวกับเงินนะจริงๆแล้วทาตัวทาเองอยากร่วมงานกับคนใหม่ๆมากกว่าคือทาเชื่ออย่างหนึ่งว่านักร้องพอได้เป็นนักร้องเนี่ย เป้าหมายคือต้องไม่อยู่กับที่พอได้เป็นนักร้องภายในประเทศก็อยากออกไปนอกประเทศถ้าทาทาได้ทำอัลบั้มที่ขายนอกจริงเนี่ย
ครับ
ทาทาจะทำเพลงไทยด้วย ทาทาอยากให้ภาษาไทย เป็น
เป็นเพลงสากลแต่ก็มีเพลงไทยด้วยอย่างนั้น
มีเพลงไทยด้วยอยากให้ภาษาไทยเป็นสื่อที่น่าสนใจ
คนชอบพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นภาษาที่คนชอบพูดอยู่พูดภาษาอะไรเป็นอ๋อพูดภาษาไทยเป็นอยากให้มีคนรู้จักมากขึ้นอยากจะสร้างผลงานที่ดีให้กับประเทศชาติ
นั่นแหละหลายๆคนนะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีแต่วันนี้มีหนึ่งคนเท่านั้นบนเวทีนี้
และตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับรายการเจาะใจขอต้อนรับคุณอมิตาทาทายังครับ
สวัสดีครับ เหมือนนางงามรับตำแหน่งไหม รู้สึกคล้ายๆไหมโอ้โหคล้องมงกุฎคล้องมงกุฎถ้าท่านผู้ชมดูตัวเลขที่อยู่ข้างๆจอเมื่อสักครู่นี้นะครับเราสัมภาษณ์น้องทาทายังเมื่อปี
รอบน้องมงกุฎ
2542
11 ปีที่แล้ว
11 ปีที่แล้วถ้า
บางใช่ไหม บาง <laughs> ตอนนั้น
<laughs> บ้า อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกคือเสียดายผมมากทรงนี้ก็ดูดีนะแต่นั้นแบบผมสวยมากเหมือนสาวโฆษณาแชมพูยังไงอย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้กับโฆษณาแชมพู
อ๋อไม่ได้เหรอนั้น
ไม่ได้ค่ะไม่เคยได้เลยไว้จนยาวที่สุดไว้กลางหลังก็ยังไม่ได้เลยค่ะพี่
เลยตัดสินใจสั้นไปเลย
ไม่หรอกค่ะคือเปลี่ยนลุคตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ยาวพี่ดู
ส่วนตัวเห็นภาพตัวเองเมื่อสักครู่
ค่ะ
กับ 11 ปีกลับมาที่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากที่ยังคงนึกถึงทาทาอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังคงมีเทปแบบนี้มาให้ดูเพราะจริงๆ
<laughs>
มีอีกหลายรายการที่เราไปออกแล้วเราก็ไม่เคยได้ย้อนกลับมาดูแต่ก็เมื่อกี้ดูตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า แต่แล้วเราโตขึ้นเยอะเดี๋ยววันนี้คงได้คุยกันเยอะว่า
เดี๋ยวมีเรื่องราวอีกเยอะนะ
ฮะ
<laughs> ใช่
11 ปีนะ
ครับ
แม้มันก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะพี่จะอยู่เหมือนเดิมเลยก็คงเป็นไปไม่ได้
11 ปีที่แล้วเนี่ยคนดูประทับใจอันหนึ่งก็คือว่าทาทามีแนวทางคือมีแผนการดำเนินชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนมาก
ค่ะ ค่ะ
11 ปีผ่านไปวันนี้เนี่ยแผนนั้นเป็นยังไงบ้างต่างไปจากนั้นเยอะไหมครับ
จากเมื่อกี้ที่ฟังก็ยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะก็ยังคงมีความมุ่งมั่นว่า อยากให้เพลงไทยไปสู่สากลแล้วก็อยากให้ภาษาไทยเป็นภาษาที่ดัง
ฮะ
ก็ยังดำเนินแผนตามเดิมอยู่
ยังคงคิดอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นะครับก่อนมาออกรายการเราคุยกันข้างหลังผมค้นพบว่า น้องทาทาเนี่ยมีหลายเรื่องที่มีวิธีคิดที่เหมือนตกผลึกอะไรบางอย่างนะ
ตกผลึก
วันนี้เราจะคุยกันหลายเรื่องเพราะว่าถ้าเราเจอใครสักคนเป็นคนที่เรารู้จักตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเราได้เห็นพัฒนาการเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมากเพราะมันเปรียบเทียบกับตัวเราด้วย
ค่ะ เมื่อกี้ที่หนูเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่นี่หนูว่าตอนนี้พี่ดูดีมากเลยอะ
เฮ้ยอย่าทักดิอย่าทักดิ
เมื่อกี้ที่หนูเห็นแบบ พี่ดูน่ากลัวมากตอน
ผมดู ไอ้ตีเมื่อกี้นั่นมันใครกันน่ะที่สัมภาษณ์อยู่กับคุณดำรง
พี่หนูดูแบบว่าขอโทษนะคะตอนนั้นยังดูไม่ค่อยมีราศีตอนนี้ดูเป็นเสียมากเลยอะชอบ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมาก เห็นไหม11 ปีอะไรก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะตอนนี้ดูดีตอนนี้ดูดี
วัน นี้ขอย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงของทาทาเนี่ยชัดเจนมากมีหลายเรื่องตกผลึกทางความคิดมากมายทีเดียวซึ่งเราจะคุยกันทั้งเรื่องวิธีการดำเนินชีวิตการมองชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทั้งเรื่องงานที่ตัวเองรักคือการเป็นนักร้อง จะโกอินเตอร์จะโกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแผนนี้เป็นอย่างไรคุยทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องความรักด้วยเพราะสาวคนนี้เขาไม่ปิดเรื่องนี้เขาไม่แบบว่าเพื่อนสนิทอะไรไม่บอกก็บอกเลยถ้าเป็นแฟนก็เป็นแฟนใช่ไหมคะ
คุยทุกเรื่อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรักเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
มากค่ะ
<laughs> มากเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาชมกันครับ
คำถามหรือคำทักทายอะไรที่ทาทารู้สึกว่าไม่เหมาะสมที่สุด ไม่ชอบที่สุดเวลาเจอ
ก็มีประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยค่ะเจอกันเอ้ยสวัสดีสบายดีเหรออ้วนขึ้นนะ
เป็นมือระดับทาทายังนี่ยังมีกลัวตกงานกลัวไม่มีคนจ้างไหมครับ
กลัวมากค่ะ
มากเลยเหรอ
กลัวมากแหมพี่ใครมันจะประสาทแบบโอ้ฉันไม่แคร์สื่อมัน ฉันดีอย่างนี้ มันไปมีคนอื่นได้ก็เรื่องของมัน
สุดยอดหมด